ยกที่สองต้นๆนี้ยังไม่รีบนะครับ
ต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่ยไดโน Channel นะครับพาแฟนมวยย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ฉันดูเชิง
ครับ ศึกสอสมหมายนัดยิ่งใหญ่เลยนะครับวันที่ สี่ สิงหาคม จัดโดยโปรโมเตอร์สมหมายสกุลเมตตาครับ
ขยับระหว่างแข้งซ้าย
คู่นี้เป็นคู่ประกอบรายการครับสิงห์ทองน้อยปอเตละกุลมุมแดง
สิงห์ทองน้อยนั้นแฟนมวยเชื่อว่าอนาคตนั้นดีกว่าก็คือ
เจอกับฟ้าใหม่สกินเดียวยิมมุมน้ำเงินครับ
แรงไปดีกว่าราคาก็เลยชี้อนาคตครับ
พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์
พยายามซ้ายแล้วเบียดเข้าไป
ยกนี้ยกที่สองนะครับ
ฟ้าใหม่นั้นเลือกออกอาวุธนะครับ
ชกกันเป็นคู่รองของรายการ
เป็นมวยที่ออกอาวุธได้สวยงามและก็ที่สำคัญนั้น
นะครับสิงห์ทองน้อยจากขามเทเลสอ นครราชสีมาครับ
ออกอาวุธได้จัดแจ้งครับ
ส่วนฟ้าใหม่จากอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
นี่ครับดูครับขยับปั๊บวางแข้งซ้าย
ฟ้าใหม่หรือว่าชื่อเดิมของเขาก็คือพจน์น้อยศักดิ์สิงห์ขอนครับ
สิงห์ทองน้อยขยับมาต่อยลำตัว
ก็
มีศอกเสริมครับ
ชั่วโมงนั้นกำลัง ถือว่าฟอร์มสดเลยครับ
แต่ถามความเก่านี่ยังไม่รู้เลยครับว่าใครเก่ากว่าใคร
ไฟนี้ได้โอกาสขึ้นวัดชั้นสิงห์ทองน้อยปอเตลกุลซึ่งถือว่าเป็นรุ่นพี่กระดูกการผ่านมวย
เพราะแต่เดิมนั้นฟ้าใหม่นั้นชื่อพจน์น้อย
แข็งโป๊กแล้วครับ สิงห์ทองน้อยคนนี้
วางแข้งขวาหมายก้านคอเลยครับล็อกใน
ยกสองเริ่มจะ แลกอาวุธกันมากขึ้นเลยครับ
ลักษณะการจับของ
คู่เอกวันนั้นนี่ปกรณ์เอาชนะปิ่นสยามนะครับ
สิงห์ทองน้อยนั้นพยายามจะอยู่ในครับ
แล้วก็มีพวกฤทธิเดช
ชิงไล่แขนใครไล่แขนดีกว่าครับดูครับมวยไทยสมัยนี้ครับ
แพ้เสกสรร มานะศักดิ์สิทธินิวัฒน์แพ้สิทธิศักดิ์เพชรพญาไท เพชรโทสิทธิ์เจ้าพ่อแพ้แสงหิรัญลูกบ้านใหญ่
สิงห์ทองน้อยขยับมาตีแข้งซ้ายสวนเข้าใส่
ฤทธิจักรแก้วสำริดแพ้เพชรเอกสิทธิ์เจ้าพ่อนะครับ
ขยับมีถีบขวานำ
ส่วนคู่นี้ยกที่สองยังไม่เร่งมากทั้งคู่ครับ
แต่ดูสวยงามนี่ต้องดูฝ่ายน้ำเงินครับ แต่ดูลูกรุนแรงแล้วก็
สิงห์ทองน้อยนี่
ลูกแข็งแกร่งนี่ต้อง
ปะทะมวยดีดังๆมาเยอะแยะมากมายครับสายศึกวันทรงชัย
ดูฝ่ายแดง
เคยอัดกับเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องมาแล้วนะครับ
เขาไปไปเรื่อยครับขวามาอืมมีศอกขวา
สหายวันทรงชัยนี่
แต่นั้นไม่ได้ครับ
พวกเพชรเอกเพชรโทนะครับ
โอ้โหนี่ครับกดลงมาแล้วกระทุ้งด้วยเข่าซ้ายแล้ว
ปกรณ์ เพชรทวีนะครับเพชรเอกเกียรติยงยุทธ
ฟันศอก ล็อกใน แม่สิงห์ทองน้อยทำชุดนี้ทำได้ดีครับ
อัดมาหมดแล้วครับ ส่วน
โอ้โหชุดนี้ชุดเดียวก็คุมไปได้ทั้งยกครับ
ทางด้านฟ้าใหม่นี่สายศึกเกียรติเพชรก็ปราบมาหมดแล้วเช่นเดียวกันนะครับ
แฟนมวยเริ่มเห็นพ้องต้องกันแล้วครับว่า
ชนะเด่นคีรีสอสมหมายคงเบ้ง กอล่มสีทองนะครับ
สิงห์ทองน้อยเร่งเมื่อไหร่นี่
เอาชนะมาหมดแล้วจังหวะนี้โอ้โห
โอ้โหแต่เจอดอกนี้ก็ไปเอาคืนครับฟ้าให้ม่
กระชากมาเสียบ โอ ดอกนี้นี่แม่ถ้าเป็นยกห้านี่คง
โอ้ กระชากเหลี่ยมแล้วก็ทุ้งเข่า
ปิดกล่องเลยครับ
ดอกนี้นี่ต้องยอมรับเลยครับว่าฟ้าใหม่นั้น
แต่ยังดีครับที่ยังต้นเกมเท่านั้นเองครับ
โกยแต้มคืน
สิงห์ทองน้อยประเภทเข่าในเหนียวนึบปอดใหญ่ปลายแรงครับ
พยายามจะล็อกจะลากมาตีครับ
ส่วน พจน์น้อย
พยายามจะกด
ก็ฝีมือครบเครื่องแล้วครับ
พยายามจะเอาคืนครับ
พจน์น้อยหรือว่าฟ้าใหม่
สิงห์ทองน้อย
ในสังกัดของป่าชุนเกียรติเพชรนะครับ
โอ้เข่าซ้ายนี่กระซวกเนื้อเนื้อเลยครับ
หมดยกที
หมดยก่ครับแม้ว่าฟ้าใหม่จะได้ดอกนั้นครับแต่แฟนมวยเชื่อใน
สองนะครับสถานการณ์ทางด้านสิงห์ทองน้อยเป็นต่อถึง เจ็ดสี่
แรงปลายของสิงห์ทองน้อยครับแล้วก็ที่สำคัญนั้น
นะครับแฟนมวยก็เชื่อในกระดูกการผ่านมวยแล้วครับ เชื่อในความแกร่ง
น่าเสียดีด้วยครับ
ยกสามครับตามต่อ
สิงห์ทองน้อยต่อในอัตราราคาเจ็ดต่อสี่ครับ
เปิดเกมชนอย่างต่อเนื่องครับ
ฟ้าใหม่พยายามจะเบียดตี
เกาะติดคิดตังครับทางด้านสิงห์ทองน้อยเพราะว่าเป็นมวยเข่าอาชีพครับ
สิงห์ทองน้อยกดลงมา ไล่แขนแล้วกระทุ้งด้วยเข่าซ้าย
จับในไล่แขน
นี่ก็พยายามไล่แขนให้อยู่ในครับสิงห์ทองน้อยแล้ว
คล้องตีห่มตี นะครับ
กระซวกด้วยเข่าซ้าย
นี่ฮะ แม่ถ้าจับในแบบนี้นี่ เสียเปรียบสิงห์ทองน้อยครับ
ขยับเข้ามามีหมัดเสริม
แต่ฟ้าใหม่ก็พยายามสู้แล้วครับไม่ยอมให
ฟ้าใหม่จิ้มแล้ววางซ้ายยังวืดครับ
้ สิงห์ทองน้อยนี่กินเปล่าครับ
ยังจับเป้าไม่เจอยังคลำเป้าไม่เจอโอ้โหเจอเข่า
จับในไล่แขน
ซ้ายของสิงห์ทองน้อยสิงห์ทองน้อยล็อกล็อกลัด
ดูครับ สิงห์ทองน้อยนี่เป็นมวยที่ชกสนุกนะครับ แต่ว่าเป็นมวยที่ใช้กำลังเยอะมากฮะ
ดันเข้าเชือกแล้วแทง
โหมหนักเลยครับปั้มรัดฟัดตี
ล็อกในนี่ครับเข่าซ้ายของสิงห์ทองน้อย
ฟ้าใหม่พยายามไล่แขนและเสียบเข่าโต้
ท่านต่อเริ่มส่งเสียงอู้หุยอู้หุยครับ
นี่ครับ แม่ทำให้ สิงห์ทองน้อยยังตีไม่ถนัด
ท่านรองนั้นเร่งเกมแล้วครับ เมื่อกี้นั้นต้อยห้วยโป่งนะครับกองเชียร์ของ
เดินต่อครับ
เพชรพญาไท
เสียบเข่าครับฟ้าใหม่มีศอกสลับ
นี่ครับศอกซ้ายของฟ้าใหม่
วงใน ขึ้นคอได้โอ้โห
คุณกองเชียร์อ้าวเจอเหลี่ยมของ
กระชากเอา
ฟ้าใหม่เข้าไปครับ
สิงห์ทองน้อยล้มลงไปครับ เอาละครับ
ราคาจะลดไม่ลดครับ
แม่ยกนี้ถือว่าทำได้ดีครับ
ล็อกแล้วตีหมุนเหลี่ยม
ทางด้านฟ้าใหม่สกินเดียวยิม
แสงทองอ้าวเจออีกแล้วครับแต่สิงห์ทองน้อย
ดูครับโอ้โหดอกที่สองครับ แม่กระชากมาแล้วก็ค่อยๆม้วนล้มลงไป
แม่สองครั้งแล้วโอ้เจอบาทาลูกพักเข้าไปอีกแล้วแทงด้วยศอกขวานี่ครับฟันศอกขวา
เสียหลักเสียเหลี่ยมสองครั้งติดๆกับทางด้านสิงห์ทองน้อย
ฟ้าใหม่ได้ชุดนี้นั้นได้เห็นเลยครับ
เสียบเข่าครับเด้งตี เด้งครับ เด้งอีกทีนึงโอ้ดิ้นไม่หลุดครับ
ได้เป็นช่วงปลายยกสุดท้ายนี่ไปเลยครับ
สถานการณ์เริ่มจะพลิกกลับแล้วครับตอนนี้ ข้ามมาอยู่ฝั่งฟ้าใหม่แล้วครับ
ขยับเข้าไป
ฟันศอกโดนอีกเหมือนกันครับ
ล็อกลัดตี
เด้งตีครับทางด้านสิงห์ทองน้อยไล่แขน
ยกนี้นี่ฟ้าใหม่ได้จะแจ้งได้เห็นชัดเลยครับ
ก็ยังตีไม่ถนัด ดูครับ แหมมวยเข่าตีเข่าไม่ได้นี่ลำบากแล้วครับ ดูครับ
เป็นงานหนักของสิงห์ทองน้อยแล้วครับ
แก้เกมได้ดีเลยครับทางด้านฟ้าใหม่ยกนี้ แข้งซ้ายของสิงห์ทองน้อยครับ
ขยับวางแข้ง มีศอกสลับ
โดนศอกของฟ้าใหม่
ดันหน้าแล้วแทงด้วยศอกขวา
เสียบเข่าครับ
ดูครับเกมของฟ้าใหม่
ไล่แขนดีครับฟ้าใหม่วงใน อ่ะเริ่มจะตีได้ครับ
ดันแล้วแทง
แต่ว่าโต้คืนหนักๆเหมือนกันนะครับฟ้าใหม่
หมุนเหลี่ยมแล้วต
ทีมงานมาเชียร์กันเต็มมุมเลยครับ
ี
กระชากมาตีครับ
ดูครับกระชากเหลี่ยมด้วยแสดงความแข็งแกร่งนะครับ
ได้เหลี่ยมแล้วครับฟ้าใหม่มีลูกกระตุกกระชากตลอดนะครับ
ผ่านการ พักแล้วก็ฟิตซ้อมที่ค่ายเกียรติเพชรของโปรโมเตอร์ชูเกียรติเพชรกับฟ้าใหม่
ทำให้ สิงห์ทองน้อยนี่เสียเหลี่ยมเสียทรงครับ ช่วงปลายยกสามเดินขู่เลยครับเดินอัดเลยครับฟ้าใหม่
ช่วงหลังนั้นได้เทรนเนอร์จักรภพพรทวีมาเสริมมาติวมาเข้มนะครับ
ไล่แขนได้ดีเหลือเกินฮะ ดูครับ
ที่มีก็ดีอยู่แล้วครับเสริมกำลังเข้าไปอีก
กดแขนไล่แขนแบบนี้ สิงห์ทองน้อยตีไม่ได้ครับ ตีได้ก็ไม่ชัดเจน
ราคาตอนนี้นั้นต้องบอกว่าวุ่นวายไปหมดแล้วครับยังไม่รู้ว่าอยู่ฝั่งไหนเลยครับครับที่ต้องบอกว่ายกนี้ด้านฟ้าใหม่ทำได้ดีครับ
เอาละครับหมดยกที่สามนะครับ ฟ้าใหม่พลิกกลับมาเป็นต่อ ห้าสี่
หมดยกฟ้าใหม่พลิกมาต่อห้าต่อสี่ครับมาดูยกที่สี่ครับ
ก็ถือว่ายังเบียดอยู่ครับยังไม่ห่าง
หลายๆคนนั้นต้อง
ยกนี้ติดตามกันต่อครับโอ้โหนี่โดนอีกแล้วครับ
บอกว่า ยังดูไม่ออกยังดูคู่ขี้สูสีนะครับทั้งที่แฟนมวย
แม่กระชากมาแล้วก็เสยเข่าขึ้นไปครับ
ทั้งสนามดูแล้วฟ้าใหม่ได้เปรียบนะครับ
ลักษณะแบบนี้นี่ฟ้าใหม่ทำได้ดีเหลือเกิน แต่ว่าดูครับ
ยังไม่กล้าต่อเยอะครับเพราะการเบียดเสียดสียืนระยะปลายๆแล้ว
พยายามจับปั้มตีเอาคืนครับไล่แขนและเด้งตี สลับเสียบเข่าครับ
ไม่มั่นคงเท่าที่ควรครับที่สำคัญนั้นสิงห์ทองน้อยยิ่งต่อยยิ่งแรงนะครับ
ทางด้านสิงห์ทองน้อย กดลงมา ตีไม่ได้ครับ ก็ยังต้องเหนื่อยกันอีกสองยกครับดูฮะรูปเกมยังดูคู่ขี้สูสี
สลับแล้วแทง ดูครับสิงห์ทองน้อยพยายามจะเบียดเข้าไป
ขวางครับ
ลุกวงใน
แข้งซ้ายของสิงห์ทองน้อย
อือหือแข้งซ้ายของสิงห์ทองน้อย
เดินจับในครับ
เตะแต่ละดอกแต่ละทีนั้นเนื้อเนื้อครับแต่แกไม่เตะครับ
โหยกนี้นี่เร่งเกมเต็มสูบเลยครับ
พยายามจะเข้ามาตีเข่า
สิงห์ทองน้อยเน้นที่วงในครับกดแขนไล่แขนกระชากมาตี
ล็อกหมุนกระชาก ฟ้าใหม่ดิ้นไม่ดิ้น
ขึ้นคอแล้วเสียบเข่าครับ
ไม่ดิ้นนี่เซ็นเลยนะครับ
เอาละครับเริ่มจะทำได้ดีขึ้นมาอีกก๊อกหนึ่งครับ
พยายามจะดันหน้าโอ้โหเจอลูกเด้งเข่าของสิงห์ทองน้อยเข้าไปอีก
แม่มวยคู่นี้นี่ผัดกัน ได้ผัดกันโดน
ราคานั้นต้องบอกว่าหน้าเสือของสิงห์ทองน้อยนั้นแข็งนะครับ
ไล่แขนครับสิงห์ทองน้อยเสียบเข่าโอ้โห
นี่ครับเบียดเข้ามาตี
นี่ครับยกนี้ไล่แขนดีครับสิงห์ทองน้อยแล้วขึ้นคอห่มตี
ฟ้าใหม่
อ่าดูครับคู่นี้
ต้องโต้ต้องสู้แล้วครับ
ใครได้
ดันหน้าสู้
ไล่แขนได้เปรียบก็ตีได้ชัดเจนแล้วครับ มวยเข่านี่ต้องไล่แขนเก่งครับ
ราคานั้นต้องบอกว่าตอนนี้ยังคู่ขี้สูสี
เดินต่อครับ เอ้า
โอ้โหแล้วมาเสียเหลี่ยมล้มลงไป
แหม เสียหลักล้มไปเองครับ
อีกครับฟ้าใหม่แล้วเจอเข่าซ้ายของสิงห์ทองน้อยสิงห์ทองน้อยเบียดเข้าไปทางซ้าย
แม่ยกนี้กลับเป็นสิงห์ทองน้อยที่ ทำได้ดีบ้างครับ
โอ้เจอหมัดจิ้มของฟ้าใหม่มีอาการหรือเปล่าครับ
โดนหมัดของ ฟ้าใหม่
ฟ้าใหม่ล็อก
ดูครับปั๊มกันไปปั๊มกันมานี่
สิงห์ทองน้อย พยายามจะลัดล่างแล้วตี
ต้องดูครับว่าใครจะยุบใครจะแผ่ว
โอ้โหดูครับ กองเชียร์
แลกกันไม่มีหยุดเลยครับคู่นี้เสียบเข่าครับ
พยายามเบียดเข้าหาด้านหน้า
ฟ้าใหม่
สิงห์ทองน้อยเด้ง
วงในไล่แขนแล้วเด้งตี
ดี
สิงห์ทองน้อยก็เด้งบ้างครับต่างฝ่ายต่าง
ดูครับ คุณทีผมทีอยู่ที่
หาจังหวะหาเหลี่ยมตีเข่าแล้วครับเน้นที่วงใน
ใครจะได้เหลี่ยม
เสียบเข่าครับ
ได้ช็อตสุดท้ายครับอืม
โอ้โหคู่นี้นี่ถ้าเกิดว่าใครยุบใครแผ่วนี่ โอกาสแพ้ทันทีครับ
ถ้ามองเกมตรงนี้ยังดูคู่ขี้สูสีนะครับ
ดูครับ กำลังจะเข้าช่วงร้อยเมตรสุดท้ายครับ
แต่ฟ้าใหม่นั้น
ถ้าเป็นเปรียบเป็นนักวิ่งนี่ต้องวัดกันยกสุดท้ายนะครับ
ไม่หนีแล้วครับ หักเหลี่ยมและแทง มีศอกสลับ
ช่วงระยะร้อยเมตรสุดท้ายเลยครับคู่นี้ ดูฮะสิงห์ทองน้อยโหมหนักครับเดินอัดเดินชนไม่หยุด
หมุนแล้วอืมดูครับ เล่นเอาสิงห์ทองน้อยนั้นเหนื่อยเลยครับ
ฟ้าใหม่ต้องออกมาตั้งหลักครับโอ้ยกนี้เจอบุกหนัก
แล้วหมุนเหลี่ยมออกข้าง
ดูครับสิงห์ทองน้อยนี่
สิงห์ทองน้อยพยายามจะล็อกในตี
เข่าล้วนๆเลยครับ ปั้มรัดฟัดตีบทไปเรื่อยครับ ดักแทงครับฟ้าใหม่ ช่วงปลายยกที่สี่
อาวุธดีอาการมวยต้องดีด้วยครับ
เด้งตีครับ คู่นี้นี่
ยังหาตัวผู้ชนะอยู่ครับแม
เหนื่อยแทนครับเพราะว่าทั้งคู่นี่ออกอาวุธกันไม่หยุดจริงๆฮะ
่ราคานั้น บอก ยังไม่ได้ครับดูยังไม่ออกครับ
ช่วงปลายยกที่สี่หมดยกที่สี่ครับ
ในอัตราราคาห้าต่อสี่ครับแม่แต่ดูแล้ว
หมดสี่ยกสิงห์ทองน้อยกลับมาเป็นต่อห้าสี่
ยังไงก็เสียเปรียบ
ชิงดำยกสุดท้ายครับ แข้งขวาของฟ้าใหม่เอ้าแม่ไปล้มโอ้ยกนี้
เพชรใหม่ครับ แล้วออกมาชิงดำอย่างนี้ครับเพชรใหม่ได้เตะล้มทั้งยืนอย่างนี้ครับราคาเลยเริ่มขยับ
ออกมาต้นยกฟ้าใหม่ชิงทำก่อนเลยครับ แล้วก็ สาดอาวุธชุดใหญ่เข้าใส่สิงห์ทองน้อยครับ
อ่ามีเสียงตะโกนขี้โกงขี้โกงครับแต่พอออกมานี่เรียบร้อยเลยครับ
มาเป็นชุดมาอือหือดูฮะเด้งตี เสียบครับ
สิงห์ทองน้อยพยายามจะเอาคืน
ฟ้าใหม่
อือหือ
ยกห้านี่
ขอเชือกตีอย่างนี้กรรมการเตะออกครับ
ต้นยกได้นะครับพอต้นยกได้ในราคาข้ามมาฟ้าใหม่อีกครั้งหนึ่งครับแล้วหลังจากนั้นฟ้าใหม่ชกง่ายเลยครับ
อ่าแล้วโดนเตะล้มเมื่อกี้นี่เสียหลักเสียเหลี่ยมเลยครับ
แม่สิงห์ทองน้อยเป็นล้มช่วงต้นยก ดูครับวงในขวางไล่แขน
แล้วดันแทงอย่างนี้ครับ
ทำได้ดีเหลือเกินครับ
อืม ฟ้าใหม่นั้นเริ่มมั่นอกมั่นใจแล้วครับแหมว่าคู่ต่อสู้นั้น
อืม ตอนนี้สถานการณ์อยู่ฝั่งฟ้าใหม่แล้วนะครับดูครับไม่เดินแล้วครับ
เริ่มจะ ช็อตจะแผ่วครับ
สิงห์ทองน้อยต้องเดินครับพอไปพลาด
พอการอ่อนล้านี่แกเห็นแล้วครับ
ช่วงปลายยกนี่ทำให้ชกยากเลยครับ
ล็อกแล้วตั้งแขน
ดูครับฟ้าใหม่นี่ไล่แขนกดแขน
แกโตอย่างเดียวแล้วครับราคาสภาพแวดล้อมบนล็อกนั้นไหลด้วยครับเป็นใจ
คุมเกมได้หมดแล้วครับ โอ้ออกมายกห้าแพ้เลยครับสิงห์ทองน้อยดูครับทั้งที่หมดสี่ยกราคาเป็นต่อนะ
ดึงดึงแล้วจิ้มจิ้มแล้วแทงโอ้โหนี่ครับ ถอยออกข้างนิดนึงแล้วสลับแทง
ดักแทงครับฟ้าใหม่ออกลูกฉลาดเลยครับตีหัวเข้าบ้านเลยครับตอนนี้
ต่อยแบบตัวเองเป็นต่อแล้วครับ
อืมทีมงานของสิงห์ทองน้อยนี่
ชนะน้อยเป็นชนะเยอะแล้วครับออกลีลาแล้วครับดูครับฟ้าใหม่
มันเซ็งไปกันตามๆกันครับ ดูครับ
นี่ครับความเก๋าของ
ดักแทงครับฟ้าใหม่ถีบครับ
มวยไทย ดักแทงขวาดอกนี้ปิดกล่องเลยครับ
แม่มวย
จิ้มหมัด ขยับเข้ามา
ชนะน้อยนี่กลายเป็นชนะเยอะเลยครับดูฮะ สิงห์ทองน้อยกลายเป็น
โอ้ไปเลยครับ
ออกทะเลไปเลยครับยกสุดท้าย
หน้าเสือช่วยนี่ต่อยสบายครับแม่พอสี่ยกนั้นดูได้เปรียบครับ
โอ้เป็นไปได้ครับ ดูครับคุมเกมได้หมดแล้วครับตอนนี้โอ้โหไปกันใหญ่ครับโดนเขี่ยขาหน้าหัวทิ่มไปอีก
อ่าแล้วเจออย่างนี้เข้าไปอีกครับสิงห์ทองน้อย เรียบร้อยเลยครับ
อืมสิงห์ทองน้อยมาพลาดช่วงปลายยกห้าแล้วแพ้เลยครับ
มั่นอกมั่นใจแล้วครับราคานั้นไหลตามขาดนะครับฟ้าใหม่สกินเดียวยิมครับ
ยอมแล้วครับสิงห์ทองน้อยหมดยกสุดท้ายนะครับไม่มีปัญหาครับฟ้าใหม่สกินเดียวยิมพลิกเอาชนะสิงห์ทองน้อยปอเตละกุลได้อย่างสนุกดูเดือด
เป็นฝ่ายชนะคะแนนสิงห์ทองน้อยปอเตละกุลลงมาราคาลอยปลายๆนะครับ